รายการเวทีคนตรังนะคะ ทางสวทตรัง FM 91.25 MHz ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับดิฉันสายชนธรรมกุลค่ะ แล้วก็ทีมงานสวทตรังกันนะคะ กับวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆค่ะ ที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวตรังนะคะ ได้เข้าร่วมกันนะคะ กับกิจกรรมงานสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 และวันนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ กับนายสุขพิชัยชาวกุลค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.
ขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการคุณสายชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับผมวันนี้ ได้รับโอกาสอย่างดียิ่งนะครับ ที่ได้มาเชิญชวนพี่น้องผู้ศาสนิกชนนะครับ
ค่ะ
ที่รับฟังรายการคลื่น 91.25 อยู่วันนี้ขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในทางรถหรือว่าที่บ้านอยู่ก็ตามนะครับ วันนี้มีข่าวดีที่จะมาเชิญชวนเรื่องของความเป็นสิริมงคลกับ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับ ในช่วงการส่งท้าย สิ้นปีนะครับ เข้าสู่ปีใหม่ปีพุทธศักราช
ค่ะ
2567 ที่จะถึงเนี่ยนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ตามมติมหาเถรสมาคมเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้กำหนด ในช่วงของการสวดมนต์ข้ามปีก็ดีนะครับ เรื่องของการ ปฏิบัติธรรมมีปฏิบัติธรรมข้ามปีด้วยนะครับ
มีด้วยนะคะค่ะ
ในช่วงนี้เนี่ย วัดวาต่างๆเนี่ยก็ มีจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมนะครับ มีหลายวัดด้วยกันแต่ก่อนที่ผมจะเล่าถึงในตรงนั้นเอาประเด็นในประเด็นแรกก่อนนะครับสวดมนต์ก่อนนะครับ
ค่ะ สวดมนต์กันก่อนค่ะ
ในส่วนของ ศูนย์กลางของจังหวัดตรังเราเนี่ยจัดที่วัดกระพังสุรินทร์นะครับ ที่ พี่น้อง น่าจะไปกันอยู่ประจำในพระอุโบสถเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในบริเวณรอบๆเนี่ยก็จะสถานที่ไว้ให้สำหรับพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
จะเริ่มในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับด้วยกันนะครับ พร้อมเพรียงกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเข้าสู่ในช่วงของ กิจกรรมพิธีการต่างๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่พูดในลักษณะที่มันเป็นพิธีการจนมากเกินไปเพื่อความเข้าใจของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการนี้เนี่ยเรามี นับเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ มีทั้ง ไฟพระฤกษ์จากสมเด็จสังฆราชนะครับ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จสังฆราชสกลมหาสังฆ
ค่ะ
ปรินายกนะท่านมีประทาน
ค่ะ
ไฟพระฤกษ์มา แล้วก็มีน้ำพระพุทธมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อที่จะประพรมให้กับพุทธศาสนิกชนในห้วงของการข้ามไปสู่อีกปีหนึ่งปีใหม่นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
หลังจากที่เราได้สวดมนต์เจริญจิตภาวนากันเรียบร้อยแล้ว ก็จะ พระคุณท่านที่เป็น ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์เนี่ยก็ได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับ พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน แต่ในการนี้เองเนี่ยกิจกรรมเราก็ไม่ได้มีแค่ที่วัดกระพังสุรินทร์แห่งเดียวนะครับ
ค่ะ
มีอีกหลายวัดด้วยกันนะครับในพื้นที่จังหวัดตรังเรานะครับ
ค่ะ
อาทิเช่นนะครับ ในอำเภอเมืองเราก็มีวัดกระพังสุรินทร์นะครับวัดไร่พุ วัดสาริการามวัดนิโคธารามนะครับ
ค่ะ
วัดกุดนะครับวัดประสิทธิชัยวัดภูเขาทองนะครับและอีกหลายๆอำเภอวัดอำเภอรัศดาอำเภอมีหมดแทบจะทุก
อืม ค่ะ ทั้ง 10อำเภอ
ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็คือประชาชนท่านใดที่ต้องการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยอาจจะไม่ต้องมาถึงวัดกระพังก็ได้อยู่บ้านใกล้วัดตรงไหนก็ไปวัดนั้นได้นะคะ
ครับ ใช่ครับอยู่ใกล้ ถูกต้องถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการเตรียม เนื้อเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจของท่านเนี่ยก็คร่าวๆนะครับการแต่งกายเนี่ยก็สบายๆนะครับก็ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นชุดขาวก็จะดีมากเพื่อความเป็นสิริมงคลกับท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำให้เรียบร้อยทานข้าวอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าใครยังไม่สวดก็มีที่วัดเนี่ยหลายวัดมันก็จะจัดน้ำปานะไว้ให้ด้วยมีอะไรเลี้ยงให้ด้วยนะครับในช่วงนั้นแก้ง่วงกันเพื่อที่จะสวดมนต์นะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
จะขอเชิญชวนนะครับให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังเนี่ยมาร่วมกันเพื่อความเป็นสิริมงคลที่จะบังเกิดขึ้นในสิ้นปีและก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็คิดง่ายๆขออนุญาตก็แนะนำนิดนึงในเรื่องของ
ค่ะ
บางคนคิดว่าเอ๊ะสวดอยู่บ้านก็ได้เนาะ
ใช
บางค่นก็บอกว่าอยู่ที่บ้านสะดวกกว่าอย่างนี้ครับผมก็เคยฮะเคยมีบางปีนะในตอน
ค่ะ ค่ะ ที่เราไม่สะดวกเดินทางไปวัด
ใช่แต่ว่า
ค่ะ
แรงกระตุ้นเนี่ยการสวดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะต่างกันนะครับผมจะบอกว่า
<chuckles> ค่ะ
บางทีเราไปได้แค่บทเดียวสองบทเนี่ย
อืม
ไอเตียงนอนข้างๆก็รีมันง่วงละ
<chuckles> ใช่ไหมคะถ้าอยู่ที่เตียงสมมุติว่าสวดบนเตียงนอนอืม
มันใกล้ <laughs> ครับแรงกระตุ้นเนี่ยไอความจิตใจเราที่ความมุ่งมั่นในการที่จะ
ค่ะ อืม
เข้าไปสู่ข้ามไปอีกวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะอืม
มันอาจจะได้แค่นิดนึงแล้วก็จะไม่ได้ข้ามไปสู่อีกปีก็จะหลับแล้วครับนะครับแต่ถ้าไปร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็น
ค่ะค่ะ
ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยมันจะมีพลังข้างๆนี่เข้ามาของคนอื่นที่มีแรงในการที่จะเหมือนกับเป็นการกลุ่มใช่ครับ
อืม สนับสนุนกันอืม
เพื่อนเพื่อนเขาสวดเราก็สวดด้วย
ค่ะ
เห็นเพื่อนสวดมีความตั้งใจเราก็มีความมานะในการสวดด้วย
อืม
อันนี้เองนะครับจะนี่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของ
อืม
ที่การเข้ามาร่วมกันสวดมนต์ร่วมกันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลพอเราได้ทำสิ่งดีๆให้กับ
ค่ะ
ตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวเนี่ยก็จะเสริมบุญบารมีตรงนี้ไปด้วยนะครับพาลูกเด็กมาด้วยลูกหลานมาด้วยนะครับเป็นเรื่องดี
ค่ะ ค่ะ ได้ สถานที่ค่ะที่วัดกระพังสุรินทร์เนี่ยค่ะสามารถที่จะรองรับพี่น้องประชาชนที่ร่วมกิจกรรมเนี่ยเท่าไรได้คะท่านผอคะ
โอ้เต็มที่เลยครับได้300-400คนได้เลย
อืม
สบายๆนะครับ
อืมค่ะ
นอกนั้นเนี่ย ยังจะมีกิจกรรมที่ผมเกริ่นไว้สักครู่นี้มีเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้เนี่ยก่อนช่วงเข้ารายการเนี่ยผมได้โทรคุยกับหลวงพ่อท่านเจ้าว่าพระนิโครนะครับนิโคธารามของเราเนี่ยครับที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับท่านก็บอกว่าเราจะมีอาตมาของเราจะมีในช่วงของเริ่มตั้งแต่ช่วงค่ำเลย
ค่ะ
ผมถามว่าหลวงพ่อครับต้องเตรียมอะไรมาด้วยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรคือโยมถ้าโยมมาเนี่ยนะเราจะเริ่มแต่วันที่29เลยนะครับมีปฏิบัติธรรมด้วย
อืม
เอาเสื้อผ้าที่วัดก็มีชุดขาวด้วยนะฮะถ้าไม่มีถ้าที่บ้านไม่มีก็สามารถมาวันหยุดช่วงวันหยุดยาวเนี่ยครับถ้าคนไม่มีกิจกรรมไม่มี
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่จะต้องไปที่ไหนแล้วแล้วก็
ค่ะ
ขอเชิญชวนมาอีกอันหนึ่งคือการปฏิบัติธรรมข้าม
29จนถึงวันที่
วันที่1เลยครับ
1ค่ะอืม
เรียกว่าการโครงการปฏิบัติธรรมข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยก็ได้รับความสนับสนุนจากวัด หลายวัดด้วยกัน
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจว่าทุกวัดหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ส่งมาให้ผมเนี่ยมีทั้งหมด57วัดละ
โอ้ค่ะ
ถ้าอ่านตรงนี้ก็มันจะเยอะมากเลยนะครับแต่ถ้าทุกอำเภอเลยครับเนี่ย
ค่ะ อย่างเช่นค่ะอย่างเช่น
ห้วยยอดที่อำเภอห้วยยอดเนี่ยก็คือวัดน้ำพรายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วัดห้วยยอดเองวัดนาวงนะครับ อำเภอนายงก็มีวัดช่องน้อยนะครับวัดมงคลสถานนะครับ อำเภอหาดสำราญในวัดในเขานะครับ
ค่ะ
วัดปากปรนนะครับ อำเภอย่านตาขาวเนี่ยก็มีวัดใหม่ไซงามนะครับวัดควนอินทนินงามนะครับ
คณินงาม ค่ะ
วัดอำเภอกันตังเนี่ยก็มีนะครับ
อืม
วัดเขาแก้วด้วยไหมครับใช่ไหมฮะวัดเขาแก้วอยู่อำเภอสีเกา
ค่ะ เก๋าค่ะค่ะ
สีเกามีวัดเขาแก้วนะครับ
ค่ะ
วังวิเศษคือวัดเขาวังเขาพระวิเศษนะครับรัศดามีอำเภอ
ค่ะ
วัดควนเมานะครับ
อืม ค่ะ
หลายๆวัดด้วยกันนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีส่งเข้ามาหาผมอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
บางวัดเนี่ยกิจกรรมก็จะเริ่มต้นไม่พร้อมกันบางทีเริ่มวันที่30ก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับขึ้นอยู่กับ
30ไป1
ใช่30ถึง1 ก็มีนะครับเพราะบางคนบางที่29บางทียังเคลียร์งานกันไม่เสร็จสิ้นนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับไปปฏิบัติธรรมนะครับ
อืมค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
เพราะว่าผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ พวกเราชาวพุทธอย่างนี้เลยดีกว่าครับว่าอย่างที่ได้รับทราบกันในช่วงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
พวกเราเนี่ย มีสภาวะความตึงเครียดกับการงานกันเยอะมากนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เอะอะนิดนึงก็หัวร้อนกันแล้วนิดหน่อยก็
อาใช่ค่ะ
มีเรื่องมีราวกันแค่บางทีแค่เสียงแตรรถ
นิดเดียว
ก็จะทะเลาะกันแล้ว
ค่ะ
เรามาตั้งสติเริ่มต้นกันในปีใหม่นี้แล้วก็
ค่ะ
สร้างจุดสตาร์ทที่ดีเนี่ยจะเริ่มเป็นสิริมงคลให้กับทุกๆท่านนะครับ
ค่ะ
มาประพฤติปฏิบัติธรรมไม่มากก็น้อยตามเหมาะควรของแต่ละท่านนะครับว่าจะสะดวกเวลาไหนแต่ถ้าท่านมีเวลาเยอะก็
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เชิญชวนให้ไปร่วมปฏิบัติธรรมในวัดใกล้ๆบ้านท่านนะครับผมเชื่อว่าตอนนี้หลวงพ่อท่านขึ้นไวนิลกันหมดแล้วล่ะครับหน้าวัดเลยว่ามีห้วงระยะเวลาโยมมาติดต่อที่นี่
ค่ะ ค่ะ มาปฏิบัติธรรม
ใช่มา มีต้องเตรียมตัวอะไรมาบ้างนะแต่ส่วนใหญ่ทางวัดเนี่ยจะมีให้พร้อมหมดแล้วครับ
ค่ะ
ทั้งอาหารการกินขบฉันส่วนใหญ่จะเป็นถือศีล8กันนะครับทานแค่2มื้อแล้วก็จะมีสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นตื่นแต่เช้านะครับแล้วก็มีการเจริญจิตภาวนาฝึกสมาธินะครับตั้งสติกันให้เวลาเราเจอเรื่องราวร้ายๆอะไรเข้ามาให้ที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่มันปัจจุบันทันด่วนเนี่ยถ้าเราตั้งสติไม่ทันนะครับมันก็จะการปัญญาของเราก็จะอาจจะไม่เกิดขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่บางทีพุทธศาสนิกชนเราอาจจะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มองข้ามแล้วก็ละเลยในตรงนี้ไป การที่จะดึงสติกลับมาให้ทันในการที่จะใช้ปัญญาในการพิจารณาในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ
ค่ะ
มันจะไวขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อเรามาเริ่มในต้นในสิ่งที่ดีขึ้นเนี่ยในช่วงสิ้นปีสู่ก้าวปีใหม่เนี่ยปีใหม่ทั้งปีหน้าเนี่ยเราก็จะทำอะไรด้วยสติและปัญญาที่ดีขึ้นนะครับประมาณนี้ครับเชิญชวน
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นอกเหนือจากหลายๆกิจกรรมที่ภาคส่วนจัดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคาน์ดาวน์กันสนุกสนานก็แล้วแต่บางคนที่ชอบแนวนั้นแต่คนที่เป็นสายแบบว่าอยากจะเริ่มต้นศักราชใหม่อย่างด้วยความสงบด้วยความสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะของสไตล์ชาวพุทธเนี่ยเราก็
ครับ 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 ใช่ใช่ ถูก ครับ ครับ
มีกิจกรรมที่เป็นพิเศษขึ้นมากับการสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 กับการปฏิบัติธรรมอย่างที่ท่านผอ.ว่า
ครับ ครับ
คืออันนี้นะคะเป็นกิจกรรมฟรีที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
ค่ะ นะคะ
ทางวัดเนี่ยจะพร้อมที่จะสนับสนุนให้พร้อมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ที่ประกาศไปเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ลองไปสอบถามดูครับวัดใกล้บ้านท่านนะครั้บนะฮะ
ได ค่ะเพราะว่าหลายวัดหนูว่าถ้าเขามีกิจกรรมนี้อาจจะมีการขึ้นป้ายไวนิลมีการบอกต่อกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะให้ได้มีการเตรียมความพร้อมเตรียมตัวกันนะคะทีนี้
ใช่ ครับ
ไหนๆก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วค่ะท่านผอ.มีอะไรอยากจะ แนะนำพี่น้องประชาชนในเรื่องของการปฏิบัติตนในทางของชาวพุทธกันบ้างคะ
อ๋อในส่วนของ
ค่ะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังนะครับมีหน้าที่
ค่ะ ที่เราส่งเสริมกันอยู่ค่ะ
ใช่ส่งเสริมให้คนเนี่ย น้อมนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา
ค่ะ
ปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดมรรคผลให้เกิดความอะไรเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ย กิจกรรมหนึ่งที่เราที่เชิญชวนกันเมื่อต้นเมื่อสักครู่แต่ต้นรายการนะครับเรื่องของการ ปฏิบัติธรรมข้ามปีเจริญจิตภาวนาสร้างปัญญาสร้างสุขก็ดีนะครับ
ค่ะ
โครงการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีก็ดีเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ดีนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองเนี่ยเป็นกุศโลบายนะครับแต่จริงๆแล้วลึกๆเนี่ยในทุกวันทุกวันของแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ย มันก็ก้าวสู่วันใหม่ของทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกท่านเองเนี่ยก็ขอให้มีจิตใจที่แช่มชื่นนะครับ มีสุขภาวะทางจิตที่ดีนะครับนอกจากสุขภาพทางกายแล้วเนี่ย
ค่ะ
สุขภาพทางจิตตอนนี้เราเนี่ยเป็นสังคมของ ที่มีอะไรที่มันโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
เร็วมากในการที่จะเข้ามาบริโภคเข้ามาในจิตใจของพวกเรานะครับ
ค่ะ
นั่นเนี่ยในการเสพสื่อต่างๆก็ดีนะครับในการพิจารณาในต่างๆก็ดีเนี่ยก็ดูตามใช้เรียกถ้าตามทางพระเรียกว่าใช้โยนิโสมนสิการในการพิจารณา
อาค่ะ
ต่างๆที่จะกระทำก็ดีในการที่จะ ประพฤติปฏิบัติก็ดีให้ตั้งสติ ทุกๆครั้งนะครับในการที่จะ คำนี้คำว่าสติเป็นหลักธรรมสั้นๆสั้นๆนะครับง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
เวลาในการที่จะใช้เราไม่ต้องใช้คำว่าบาลีที่บางคนอาจจะไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่นะครับคำเดียวเลยสติ
ค่ะ ง่ายๆเลยสติ
สติพอมี
สติมาปัญญาเกิด
ถูกต้องคำนี้เลยครับเนี่ยที่เราคุ้นหูกัน
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยบางคนก็ชอบนิยมกันที่จะใส่บาตรตอนเช้า
อืม ค่ะ
นั่นคือการเริ่มต้นของวันในแต่ละวันนะครับหรือว่าบางคนก็สะดวกที่จะสวดมนต์ตอนเช้าทุกวันหรือก่อนนอนทุกวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นการเริ่มแล้วก็ปิดท้ายลงของทุกๆวันตรงนี้สามารถทำได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับฝากไว้ตรงนี้ว่าในเรื่องของสติเป็นเรื่องที่สำคัญพอจะสร้างมันเวลาปัญหาต่างๆมา
อืม
พอเราตั้งสติได้ทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ไปในทางที่ดี
ค่ะ
ไม่เกิดผลร้ายกับคนอื่นไม่เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นนะครับ
ค่ะ
สร้างสุขให้คนรอบข้างให้ได้รับบุญกุศลร่วมกันไม่ถึงกับว่าต้องเป็นแบบธรรมะธรรมโมซะทีเดียวมันสามารถใช้กับได้ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆนะครับว่าสติเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะ
ประมาณนี้ครับที่จะฝากไว้
แล้ว งานปีหน้าของสำนักงานพระพุทธศาสนาค่ะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะเป็นน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งค่ะ
อ๋องานปีหน้า
เพราะว่าหนูเท่าที่ทราบเรามีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านเดียวกันท่านเป็นสายแบบธรรมะธัมโมมากเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็จะมีโครงการต่างๆมากมายเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะครับหลักๆตอนนี้ในเรื่องของโครงการอารามภิรมย์ครับผมอารามภิรมย์
ค่ะ ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ที่ดำริโดยท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการที่จะให้วัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่โยมสามารถเข้าไป หนึ่งเป็นกุศโลบายนะหนึ่งไปหนึ่งเที่ยวด้วยได้บุญด้วยนะฮะสองอย่าง
อืม
คือวัดเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่สามารถเข้าไปแล้วก็ไปเกิดอะไรไปเรียนรู้หลักธรรมคำสั่งสอนของ ทางศาสนานะครับแล้วก็หนึ่งก็ได้พักผ่อนด้วยได้พาครอบครัวเข้าไป
ค่ะ อื ม ค่ะ
เป็นอารามภิรมย์เนี่ยคือสามารถที่จะ ในทุกๆสภาวะของในนั้นในวัดเนี่ยฮะ
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนที่เข้าไปร่วมเนี่ยจะได้
อืม
ครบถ้วนเลยครับ
ค่ะ
หนึ่งนั้นได้เที่ยวด้วยหนึ่งได้บุญด้วยสองนะครับ
ค่ะ
วัดก็ได้โยมเข้ามาทำบุญอุปถัมภ์คุ้มครองอุปถัมภ์วัดด้วยต่างหากนะครับก็จะมีหลายๆวัดที่ในจังหวัดอย่างในเบื้องต้นเนี่ยวัดกระพังสุรินทร์นะครับก็คือในวัดอารามภิรมย์หนึ่งในที่ในโครงการที่จะเสนอเข้าไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หมายถึงว่าเป็นนำร่องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามีพระอุโบสถที่สวยงามมากนะครับ
ค่ะ
มีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามนะครับเป็นพระอุโบสถที่และเป็นพระอารามหลวงด้วยนะครับในจังหวัดตรังแล้วก็จะมีอีกหลายๆวัดนะครับผมเชื่อว่าคนเมืองตรังเนี่ยครับจะรู้ว่าวัดไหนเนี่ย
ค่ะ ใช่
ที่เราไปแล้วมันได้หลายๆอย่างนะครับหนึ่ง
เออค่ะ
ไปไหว้พระด้วยนะพอจะหลังจากไหว้พระเสร็จเราก็ไปพักผ่อนด้วยไปนั่งทานอาหารเป็นครอบครัวนะฮะไปกันครอบครัวพาญาติพี่น้องไป
ค่ะ ค่ะ
พาคุณพ่อคุณแม่ไปวัดกันนะครับเนี่ยเขาจะเชิญชวนในเรื่องนี้คือให้เข้าวัดกันประเด็นนะครับเพราะวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของชุมชนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
เราไม่พ้นวัดนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ก็คืออารามภิรมย์นะคะเป็นโครงการปีหน้าที่เราจะจัดขึ้นแล้วก็นำร่องด้วยวัดกระพังสุรินทร์แล้วก็วัดอื่นๆจะตามมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่โครงการอารามภิรมย์ ใช่ ใช่ครับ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 
ค่ะ มีโครงการอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
โครงการอื่นๆก็มีแต่ในส่วนนี้เป็นโครงการในเรื่องของ
ที่ ชัดเจนสุดตอนนี้
ใช่ครับ
ต้องเร่งดำเนินการใช่ไหมคะพอเริ่มต้นปุ๊บปีใหม่ปุ๊บก็คือเข้าโครงการนี้เลยอันดับแรก
ใช่ โครงการอันดับแรกนะครับ
ค่ะ
เป็นในปีหน้าเป็นปีมหามงคล
อืมอ๋อค่ะ
นะครับครบ6 รอบนะครับ
ค่ะ
ก็มีโครงการเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
นะครับที่จะจัดขึ้นมีการบรรพชาอุปสมบทด้วยนะครับ
อ๋อค่ะใช่ๆเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่
นะครับ
ทั้งประเทศเนี่ยต้องจัดกิจกรรมแล้วก็ทางจังหวัดอะมีหนังสือส่งมาถึงทุกหน่วยงานให้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบ6รอบ28 กรกฎาคม 2567ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จัดยาวตั้งแต่ต้นปีไปจนถึง
ใช่ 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 ถูกต้อง 1 มกราจนถึง 31 ธันวาปี 67 เลยนะครับ
31 ธันวาเลย ค่ะ
เราก็จะมีพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับในปีมหามงคลถ้าว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีมหามงคลของประชาชนชาวไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะอืม ค่ะอืม
ในส่วนนี้เองเนี่ยนี่จัดโดยกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีสำนักพุทธในร่วมในประสานในเรื่องของวัด ในเรื่องของบรรพชาอุปสมบทด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ในเบื้องต้นยังไม่ตกลงว่าจะหลังจากที่บวชแล้วเนี่ยจะไปที่วัดไหนแต่เขาคาดว่าจะเป็นวัดเขาแก้วนะครับในเบื้องต้นนะครับจะมีบัตรการพิธีบรรพชาอุปสมบททั้งหมด
ยัง ศึกษาที่ไหน ค่ะ ค่ะ
73 รูปด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ แล้วคราวนี้พิพิเศษด้วยมีการ บวชสามเณรภาคฤดูร้อนด้วยบรรพชา
อ๋อบวชสามเณรด้วยค่ะ
หลักสูตรทั้งบรรพชาทั้งสอง ทั้งบวชพระและก็บวชเณรเนี่ยทั้งหมด 21 วันด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ย บรรพชาอุปสมบทเนี่ยประมาณ 14 กรกฎาคมถึง 3 สิงหานะครับที่จะนับแล้วใน
ค่ะ
21 วันพอดีนะครับ 73 รูปนะครับแล้วก็ บรรพชาสามเณรก็ 21 วันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 14กรกฎาถึง
3 สิงหา
3สิงหานะคะ 21 วัน
ตรงนี้เนี่ยเข้าครม.แล้วด้วยไม่ถือเป็นวันลาครับสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมโครงการได้
ค่ะ ค่ะ ได้ท่านผอ.บอกแบบนี้คือหลายคนที่มีความตั้งใจก็จะได้เตรียมตัวเองล่วงหน้าค่ะอืมค่ะ
เตรียมได้เลยครับเตรียมได้เลยนะครับ แล้วก็สามเณรภาคฤดูร้อนเนี่ย 20 เมษายนถึง 10 พฤษภา
20เมษาถึง 10พฤษภาก่อนเปิดเรียนของน้องๆ
10 พฤษภา 67 ใช่ใช่นะครับก็ขอเชิญชวนไว้แต่เนิ่นๆในปีมหามงคลปีหน้าถึงบอกว่าในปีหน้าเนี่ยเป็นปีมงคลอย่างยิ่งของพุทธศาสนิกชนชาวไทยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่เราเตรียมความพร้อมเนาะว่าจะให้ทุกคนได้ปฏิบัติกันนะคะว่าใครถนัดกิจกรรมไหนอยากร่วม
ก็เชิญชวน ครับ ครับ ครับ
สร้างเสริมบารมีนะคะให้กับตนเองอย่างไรก็ไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ
ขอต่ออีกนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ อีกนิดนึงค่ะมีอีกนิดนึงค่ะ
ได้
ค่ะ
เราเข้าสู่ข้ามปีแล้วในตอนเช้าวันที่1มกราคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มีพิธีทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในส่วนกลางเนี่ยก็จะจัดที่สนามกีฬาเทศบาลตรัง
ค่ะ
นะครับถนนรัศดาอำเภอเมืองตรังเรานี่แหละครับนะครับเริ่มตั้งแต่เช้าประมาณ 5:30 นะครับหลังจากที่เราสวดมนต์เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ตามกำหนดการเนี่ยก็จะมีท่านชวนหลีกภัยนะครับประธานในพิธีนะครับท่านทรงกฎสว่างวงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับท่านดร.สัญญาศรีวิเชียรนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเนี่ยเดินทางไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยในช่วง
ค่ะ ค่ะ ศรีวิชิค่ะ ค่ะ
ประมาณ 6:30 ตอนเช้านะครับเราก็เตรียมข้าวของมาข้าวสารอาหารแห้งมาใส่บาตรกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระกี่รูปได้คะ
หลัง พระเนี่ยจำนวนพระเนี่ยตรงนี้ไม่ได้กำหนดไว้น่าจะเป็น หลักร้อยขึ้นไปนะครับเยอะเยอะนะครับเยอะนะครับก็จะเชิญชวนกันมานะครับ
หลักร้อยรูปนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นกิจกรรม
ยินดี
ต่อเนื่องนะคะ31คืน
ใช่
จริงๆไม่ใช่เริ่มตั้งแต่ 29 ธันวาก็จะมี29ธันวาถึง1ธันวานะคะจะมีการปฏิบัติธรรมส่วน31ธันวาค่ำคืน4ทุ่มเป็นต้นไปจะมีการสวดมนต์ข้ามปี
29 เลย อืม ครับ
พอสวดมนต์เสร็จกลับไปนอนแป๊บหนึ่งตื่นเช้ามาประมาณ 5:30 เป็นต้นไปก็จะเป็นการทำบุญตักบาตรที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังด้วยนะคะนี่เป็นกิจกรรมต่อเนื่องของปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ใช่ครับ แล้วผมจะเสริมนิดนึงเมื่อกี้อาจจะ น้ำพุทธมนต์ที่ได้รับประทานมาเนี่ยตัวผมเองเพิ่งไปรับมาเมื่อวานนี้เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่วนกลางซึ่งนำมาจากวัดราชบพิตรรับประทานมาจากสมเด็จสังฆราชเลยตรงนี้เองเราก็จะแบ่งสรรปันส่วนไปยังอำเภอด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะและอำเภออาจจะแบ่งไปทางที่ต่างๆเพื่อที่จะเป็นในการที่จะ
ค่ะ ประพรม
ประพรมให้กับ ประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมจึงอยากจะเชิญชวนได้ว่านับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับที่ในปีนี้มีของประทานมาถึง2สิ่งทั้งไฟพระฤกษ์เองก็ดี
ค่ะ
ทั้งน้ำพระพุทธมนต์ก็ดีนะครับที่จะเป็นสิริมงคลกับพวกเรานะครับสวดบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างคือยังไงก็ไปนั่งเจริญจิตภาวนาก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปร่วมกันถ้าท่านอยู่บ้านบางทีท่านอาจจะหลับแล้วตั้งแต่หัวค่ำอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หรือไปในที่ที่อาจจะไม่เหมาะไม่ควรหรืออะไรแล้วแต่ท่านนะฮะตามถนัดแต่ว่าถ้าใครมีโอกาสนะครับก็อยากจะเชิญชวนอย่างยิ่งนะครับให้มาร่วมกันเพื่อความเป็นมงคลกับตัวท่านเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะวันนี้ค่ะรายการเวทีคนตรังนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านสุขพิชัยนะคะชาวกุลค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังค่ะที่ท่านมาบอกถึงกิจกรรมดีๆบอกบุญเลยก็ว่าได้นะคะกับกิจกรรมดีๆนะคะให้กับพี่น้องชาวตรังนะคะไปร่วมกิจกรรมกันในช่วงของ
ครับ ครับ สาธุสาธุครับ ยินดีครับ
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะสายบุญสายธรรมะธรรมโมไปร่วมกิจกรรมได้นะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเวทีคนตรังทางสวทตรัง FM 91.25 MHz แล้วค่ะดิฉันสายชนธรรมกุลพร้อมด้วยทีมงานสวทตรังลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ยอดรักยายเธอเมินหน้า
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 11 นาฬิกากับไอวรินทร์อนันทเมธ กรุงเทพมหานครเปิดจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ ดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ควันรถ การก่อสร้าง การเผาป่า เผาขยะ หรือแม้แต่การจุดธูป สาเหตุของ PM 2.5 ฝุ่นพิษที่ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ ป้องกันตัวเองด้วยการเลี่ยงฝุ่น ใส่หน้ากากเมื่อต้องออกนอกบ้าน ช่วยกันลดมลพิษด้วยการหยุดเผา ลดควันดำ และปลูกต้นไม้ช่วยดักฝุ่น หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ กลุ่มเสี่ยงประเมินอาการและปรึกษาได้ที่ คลินิกมลพิษออนไลน์
ประสบการณ์ของเบลล่ากับยาสีฟันเทพไทย
ตอนนี้คนนิยมใช้ยาสีฟันเทพไทยกันเยอะมาก คนรอบตัวเบลก็ใช้กันหมดเลยนะคะ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาดมาก ดีต่อเหงือกและฟันจริงๆ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด ช่วยดูแลสุขภาพทั้งช่องปาก ดีต่อเหงือกและฟัน ลดคราบหินปูน ชากาแฟบุหรี่ ลดกลิ่นปาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ภูมิใจค่ะ สินค้าคุณภาพของไทย
ลุยงานสายตัวแทบขาด แต่ธุรกิจของคุณยังย่ำอยู่กับที่ หาเงินได้เท่าไหร่ แต่เพราะภาระที่มากไปทำให้ชีวิตไม่ก้าวหน้าไปไหน มาปลดทุกภาระเติมทุนให้ธุรกิจของคุณไปได้ไกลอย่างมั่นคง เราพร้อมอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนทุกเป้าหมายของคุณ ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.thaicreditbank.com หรือโทร 02 697 5454
สนับสนุนข่าวโดย
บีควิกเต็มที่เพื่อรถ เต็มร้อยเพื่อคุณ
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด